สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือแชนแนลเด้อทุกคน มื้อนี้น้องตุ๊กจะพามาเฮ็ดอันเอาะกะปูเนาะทุกคนเนาะ น้องตุ๊กกับแม่พุดไปหามาตอนสวยมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน แม่พุดขายหมวง หมวงไฮโซมากมาย
หมวงไฮโซ ได้เอามีดปาด
ได้เอามีดปาด เบิ่งเนาะ จะได้เอบ่ อู้ ได้เออยู่ได้เนาะ ได้จุจี
จุจียังบ่ตก
จุจี ขี้งัว ขี้ควาย แล้วก็กะปูเนาะ เอาผักทอกลงมึงแม่ ผักเก็บแคมทาง
ผักเก็บ โอ้ย โอ้ย
เก็บผัก ผักเก็บ
เก็บผัก ผักเก็บ
เดี๋ยวอยู่ โอ้ เดี๋ยวขังทงหนึ่ง
ขังทงหนึ่ง นี่
เพราะว่าน้องตุ๊กไปเก็บผักตบใส่น้ำเนาะ
ตบบ่เจ้าอาย เจ้าอาย
<laughs> ผักตบ
แม่เก็บดูจังยัด
หน่วย <laughs> เจ้าอายมันก็หวานอยู่เลยบ่นี่นะ
หวานก็เลยล่ะ
นี่ อันนี้แม่ อีแม่เก็บ อันนี้คือน้องตุ๊กเก็บทุกคน
เอาไปค่ะว่า นั่นนี่สิได้เนาะจังเนาะ หน่วยอันนี้เอาให้เก๋ๆ
ซุปแม่แซ่บได้นี่นะ อุ้ย
นั่นเด้อ อันนี้เก็บผัก
เอา ลูกคิดว่ามันมีแต่เท่านั้นก็เลยนะ ลูกก็เก็บอยู่ทางนั้น เอาข้ามไป
เก็บนั่นนี่เป็นกิน
เลือกทิม
นะ สละเอาแต่ลายมันอันนี้ดอก สเก็บผัก
ผักเป็นตาแซ่บได้คนนี่ มึงแม่ลูกเก็บอะ หญ้าทั้งนั้น
หญ้าทั้งนั้น
ลูกสาวเก็บผักก็กินมีแต่หญ้า
ลูกสาวเก็บผัก จะเอาผักแก่ๆ
เอาผักในลายก็มือไปหน่อยสิ
เอาน้ำแช่ซะก่อนแม่
เออ เอาน้ำแช่ใส่นี่ก่อนนะ ทุกคน ซ้อมผักซอยแม่กันเนาะ น้องตุ๊กเก็บผักแก่มากเนาะทุกคน นึ่งข้าวพร้อม สองเตาเลย หนาวมากมื้อนี้นะ เนาะทุกคน เฮาล้างปูแล้วก็ปิดปีกโตจุดจี้เนาะ เฮาก็เอาอันหน่อส้มเสิ เอาน้ำเสิ เฮาก็ตั้งไฟเลยจ้า เดี๋ยวเอาอันเกลือกับหมากเอือดมาเสิก่อนเนาะทุกคนเนาะ เอือดป่นมาเสิ ทุกคน เกลือเสิเนาะ พอแล้ว เสิหมากเผ็ดป่น แล้วก็เอาฝาหม้อมาง่อมเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ตัดภาพไปตอนที่ฟดแล้วเนาะทุกคนเนาะ ทุกคน เฮามาเบิ่งนำกันว่ามันฟดแล้ว อู้ ฟดแล้ว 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 แต่ว่าอายมันเนาะ ถ่ายบ่ค่อยแจ้งปานใด เอาอยู่หนองมา เอาอยู่หนองมาเต้าได้หลายกว่านั้นอยู่ไฮ่เนาะ <laughs> มื้อนั้นไปซอกอยู่แถวไฮ่บ่มี <laughs> แต่หกอัน มาเฮือนฮอดเฮือนแท้ห้าอันนั้น <laughs> นี่เนาะ มันจะเป็นขาวๆแบบนี้ คล้ายๆคือดอกข่า แต่บ่แม่นเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือม่านข่า เอามาเสิอโลดแซ่บได๋ ได้กินตามฤดูกาลเอาเนาะทุกคน อันนี้นะ เดี๋ยวถ้าแม่พุดปอกเต็มจานก่อนเนาะทุกคนเนาะ เอาทุกคนนี่เนาะ ม่านข่าของเฮาได้ปอกออกมาเรียบร้อย กับเอากีบมันเนาะ เอากีบดอกมัน มันจะเป็นอันกีบสีขาวๆ ถ้าว่ามันนั่นเป็นม่านเยอะขึ้น มันจะมีกีบดอกเป็นสีแดงๆเนาะแม่เนาะ มันแก่เนาะ เดี๋ยวนี้หม้อเฮาก็ได้ที่แล้วจ้า ได้ที่แล้วจ้า คน มีแต่กะปู เอาเด้อเสือ เอาข้าวเบือเสือ เอาข้าวเบือ คน เอาผงข้าวเบือนี่เสิเนาะทุกคนเนาะ ข้าวเบือบ่ได้เสิน้ำ น้ำอยู่หม้อ <laughs> โหยลงไปจ้า คนเลยบ่ ข้าวเบื่อลงเรียบร้อยเนาะทุกคน คน หน่อยนึงมันก็หักเปื่อยเนาะทุกคน เปื่อลงไปแล้วจ้า เอาะกะปูนะ เอาะอโลด อ่อม อ่อมมัน ถ้าภาษาไทยน่าจะเอิ้นอ่อม อ่อมกะปู นี่โตจุดจีแด่ โตตั๊กแตนนะ หนาวนั่นนี่แฮงบ่เห็น มันมื้อนี้พัดแดดนั่นนะ ขึ้นเนาะ
สองโตค่ะ
แต่จะสองโตอีกแล้ว เหิงขุ่นบ่แม่
เหิงปานใด
ต้มไปเนาะทุกคน ต้มไปจนให้มันขุ่นๆ เนาะทุกคน ทุกคน กำลังขุ่นเลย กำลังจะขุ่น บ่ค่อยเห็นปานใดอาย
กินจิขุ่นนี่แหละ
มันสิแหละ ทุกคน ขุ่นแล้วเนาะ เสิร์ฟมันข่าลงไป เสิร์ฟมันข่าลงไปเลย ซิมแหละ
ผักหอมบัว
มาลูกจับให้มา เสิร์ฟมันข่าลงไปละก่อน เจอถ้ามีผักบัวหรือว่าผักชีเนาะ ก็เอาผักบัวผักชีเสิร์ฟเนาะทุกคน อายมันขึ้นเนาะ <laughs> ทุกคนเนาะ นี่แม่ก็ซอยผักบัวลงไป โอ้ น่าแซ่บ แซ่บ แซ่บ
กี่ได้มาเอง
ลืม
ได้มา
แม่จื้อซอยเนอะ <laughs> บักแซน ตัวป้ายังลืม ตายแล้วตัวป้า
ตายมื้ออื่นนี่กิน
มื้ออื่นมาปิ้งกินอยู่พู้นซะ ลูกเสือทงย่างแล้วมื้อก่อนตัวป้า ขี้ลืมเนาะ เป็นเลยแซ่บบ่
จางเกลือ
ปุกเกลือ ใส่เกลือลงไป
ใส่กระปุกเกลือก่อน ใส่เกลือ
แป้งนัวใส่เลย บ่หน่อยนึงเหรอ <laughs> ลงเอ็ด ผงวิเศษ ใส่ผงนัวลงไป
ใส่ก่อนติ
ใส่มะเอือดลงไป มะเอือดเฮาบ่อยากเผ็ดปานใด
มันบ่ค่อยเผ็ดปานใด
โอ้ เป็นตาแซ่บเว้ย มีตัวเหนียวสะตึมเนาะ อร่อย มีขากบลงไป
ตักแตนหลายหน่อยนึง
ซิมอีกละ
ซิมเทื่อที่สอง
ซิมเทื่อที่สอง แซ่บแหละ
แซ่บขนาด ลำขนาด
ลำแต๊ๆ
โอ้ย
อู้ มือเล็กอ๋อ ยิงไว้นี่ดิ โอ้ มือเล็ก มือเล็ก
อุ่นเท่าหนามเสื้อ เอาไป
โอ้ แซ่บทุกคน ไปเฮ็ดซุปผักก่อนเด้อ เอาผักลงหม้อทุกคน ผักที่เฮาเก็บมา แซ่บๆ ซุปแซ่บๆ อุ้ย
มันก็แซ่บแท้มื้อนี้
ล้นหม้อ
ซุปผักมื้อนี้มันก็แซ่บแท้
เจ็บแต่แน่นอน เจ็บแต่แต่บา
งาเสิร์ฟนี่แบบว่าเขาเนาะ
ซอกบง ซอกบงมาคนกันเนอะ เนาะ เฮาก็สิมาตำเครื่อง เฮาก็สิได้ใส่เกลือ แป้งนัว ขิง มะเอือดลงไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเอากระเทียมมาใส่แล้วก็ตำเนาะทุกคน ทุกคน น่าจะเป็นแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮามาตักผักกันเลยจ้า เบื้องซ้ายบ่ได้ เบื้องขวา สุกแล้วแน่ใจ บีบเบิ่งก่อนเนาะ ย่านมันบ่สุก อย่าทุกคน น้องตุ๊กเสื้อถุงมือเลยเด้อ ผักยังหวนเลย นี่เฮาก็สิมาคอดเครื่องที่เฮาตำไว้เสื้อลงไป คนเลยจ้า ซุปผักฮ้อนๆ ฮ้อนๆ โอ้ หอมๆ ซะทุกคน มันฮ้อนเนาะ เลยได้เป่า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮามาตำแก่นมะเข้าเนาะทุกคน เสื้อซุปผัก เพราะว่าน้องตุ๊กบ่มีมักงาเนาะทุกคน น้องตุ๊กก็เลยสิตำแก่นมะเข้าเสื้อซุปผักเด้อทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กขอโตตำแป๊บ นี่เนาะ อันนี้คือตำแก่นมะเข้าเรียบร้อยเนาะ นี่เนาะ เสื้อเหอะมันแทนความหอมของมะงาเนาะทุกคน จะได้ความหอมคล้ายๆ คืองาขาวเนาะ หอมๆ แซ่บๆ เหมือนกันเลย แต่ว่าแก่นมะเข้าอาจจะหอมไปทางนึงเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าคือรสชาติคล้ายคือกับงาขาวขั่วเนาะทุกคน ซิมก่อนเด้อ โอเค แซ่บ เสื้อจานกันเด้อทุกคน อันนี้แม่นซุปผักเนาะ แล้วก็อันนี้ อู้ ลืมเสื้ออันนี้นี่ ซุปผัก ลืมเสื้อผักเทียม แล้วก็เอาะปูเฮา แล้วก็มีเปยมะเขือ นี่เนาะ อาหารแซ่บๆ มาเด้อ กินแลงนำกันเด้อทุกคน กินข้าวนำกันเด้อ มาเด้อทุกคน กินข้าวแซ่บๆเด้อ เบิ่งอาจุยเนี่ย อาจุยจืนเอาะปู ข้าวจาน
ข้าวหมา
<laughs> ข้าวหมา ข้าวจานเด้อ ไทเชียงขวางเอิ้นโจ๊ะ โจ๊ะเอาะตะปู แซ่บบ่ มาเด้อ กินข้าวเด้อ
เวลามันจะจีบผิว
เออ คนแพ้ตะแมงธรรมดาเลย จ้ำแจ่วก่อน มันจะนี่ ช่วยๆ ค่อยๆ
จ้ำนะกันมาให้
แล้วก็มาให้
กินก็พอกินได้
กินตะปูเอาซะ
ปูยามนี้มันนี่ กินอะไรกินไม่รู้
เขามาขายอะ
โอ้โห
แซ่บ
บ่เห็น มันคาสิก็ไปเก็บเอา
อยู่อีกกองน้องเฮานี่
เอานั่น เดี๋ยวมันขามาปลูกเราจะได้กิน
พอแล้วก็เป็นช่องบวง
น่าก็โต
น่าก็กินมัน เขี่ยมัน
ขั่วดอกเนาะ
ขั่วสกินปุย
ซุปผักก็แซ่บ
แต่ว่ากันเฮ็ดแนวนี้กันก็มา
มื้อนี้ละน้ำหนาวอะเนาะ
มันหลาย
ถ้าเรียกขวางเราเฮ็ดแล้วนี่เอาผักสมเสื้อ เอามือยุ้มยุ้มกิน
มันกินจังไดกัน
โควิดจะเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบ ข้อหา 23 แบบ
มื้อนี้ 21 คน